ครับ สวัสดีครับ ผมอ๋องเอกภาวินนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน YouTube Channel ของผมนะครับ คลื่นกลยุทธ์ by อ๋องเอกภาวินนะครับ วันนี้ก็ จะมา อัปเดตตัว ภาพตลาดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากที่ อัปเดตไปไปสองครั้งละนะครับ แล้ว เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก่อนถึงวันแม่เนี่ย มันก็เริ่มเหมือนกับ เริ่มส่งสัญญาณแล้วว่ามันจะเกิดจุดเปลี่ยนแนวโน้มหรือเปล่านะครับ จากที่ปรับตัว ขึ้นมาตั้งแต่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า จุดนะขึ้นไปอยู่ที่ ทำไฮไว้ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ จุดนะนะครับ แล้วเริ่ม มีการปรับตัวลงมานะครับ แล้วถ้าดู ในส่วนอันนี้ที่ผมทำทำวิดีโอนี้ไว้อะถ้าดูในภาวะตลาดในคืนวันศุกร์เนี้ยก็จะเห็นว่าเป็น เป็นสีแดงกันหมดเลยนะครับจริงๆไล่มาตั้งแต่ในตลาดภูมิภาคในในวันนี้ละเซตเราเช่นเดียวกัน แล้วก็มาในส่วนของ ตลาดยุโรปก็ก็ปรับตัวลงประมาณเปอร์เซ็นต์กว่านะครับ รวมถึงถ้าดูอย่างตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยมันก็ ลดไปประมาณร้อยกว่าจุดละนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูภาพตลาดกันว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเกิดจุดเปลี่ยน แนวโน้มหรือยังนะครับ หรือว่าถ้าลงมาจะลงถึงไหนนะครับ จะซื้ออีกทีที่แนวรับไหนนะครับ และภาพรวมข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ตลาดจะทำ new low หรือเปล่านะครับ หรือว่าประเด็นใน หลังจากหยุดวันแม่ไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีประเด็นอะไรที่จะส่งผลกระทบต่อทิศทางตลาด บ้านเราบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะติดตามได้ในวิดีโอชุดนี้แหละนะครับ รวมถึงในส่วนของ หุ้น แต่ละตัวด้วยที่แบบ ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยถือกันนะครับ ผมก็จะ บอกแนวโน้มในบางตัวนะครับ เราก็มาดูกัน สำหรับตัวภาพตลาดนะครับ ยังคงเป็นใน ในภาพเดิมอยู่นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็คือภาพรวมที่ มีการปรับตัวลงนะครับ คือ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆเลยถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า จุดนะครับ เริ่มฟื้นตัว ผมก็วัด ใช้ฟิโบนัชชีเหมือนเดิมนะครับ คือวัดทั้งรอบที่ปรับตัวลงมา แล้วก็เป็นภาพการฟื้นตัวกลับเนี่ย จะเห็นว่า ตอนนี้นะครับ เซตเนี่ยอยู่ที่ แนวต้านฟิโบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ตรงนี้ยังไม่ผ่านนะครับ ถ้าเป็นค่ามันเนี่ยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย สิบเจ็ด จุดนะครับ จริงๆก็เห็นว่าผ่านมาแล้วขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ แต่มันยังยืนไม่ได้นะครับ มันก็เลยเนี่ยครับ มีบางวันผ่านนะครับ เอาบางวันลงมาอีกวันหนึ่งขึ้นนะครับ อีกวันหนึ่งมันจะไป เอาไม่ไป เอากลับลงมาละเนี่ย คือสัปดาห์ที่แล้วมันเป็นแบบ ความผันผวน คือแบบขึ้นขึ้นลงลงนะครับ สวิงขึ้นสวิงลงนะครับ ว่า เอ้ย ตกลงจะเอาอะไรกันแน่ แต่ว่าถ้าดูนะตอนนี้เนี่ยภาพรวมเนี่ย มันยังติดที่บริเวณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ ก็คือ ระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด จุด หรือว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ จุดนั่นแหละ แล้วก็ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นแนว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุด ถ้าสามารถปรับตัวขึ้นไปได้นะครับ ซึ่ง ก็มองเป็นสองแนวต้านนี่แหละนะครับ ว่า มันชนและอาจจะปรับตัวลง แต่ว่าตอนนี้เหมือนมันจะไม่ผ่าน ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเริ่มส่งสัญญาณในการปรับตัวลงละนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะมาดูใน time frame ระดับ ระดับ หกสิบ นาทีนะครับ ว่า ตอนนี้คือ ภาพมัน เป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเป็นใน ช่วงที่แล้วนะครับ คือแต่เดิมเนี่ยผมผมนับอันนี้เป็น A นะนะครับ ตรงนี้เป็น A แล้วนี่เป็น B boy แล้วปรับตัวขึ้นเป็น C cat ซึ่ง ในส่วนของ C cat เนี่ยก็จะมีห้าคลื่นนะครับ อันนี้เป็น หนึ่ง สอง แถวเนี้ยหรือ หนึ่ง สอง ตรงเนี้ยนะครับ แล้ว คลื่นสามอยู่ตรงนี้นะครับ คลื่นสี่ลงมาคลื่นห้า ความจริงมันต้องจบตรง ทำไว้ หนึ่งเจ็ดสองสอง วันที่ประมาณคือวันที่หนึ่งสิงหาคมเลยตรงเนี้ยนะครับ ถ้านับแบบเป็น A B C มันจะเจอจุดพีคไปละ ก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคม แต่ว่ามันก็ไม่ยอมลงนะครับ คือตอนแรกมันลงนะ แต่ว่ามันขึ้นมาจนทะลุตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปทำไฮแถวประมาณ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพมันอาจจะอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยสำหรับการตั้ง สมมติฐานใหม่สำหรับ เริ่มขึ้นรอบใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ อาจจะอาจจะไม่ใช่ A ละ อาจจะเป็นหนึ่ง นะฮะ แล้วมันก็เป็นห้าขึ้นย่อยได้ ก็คือมันเป็นประมาณหนึ่งย่อยตรงเนี้ย สองย่อยตรงนี้ สามย่อยตรงนี้ สี่ย่อยตรงนี้ อันนี้ห้าย่อยนะครับ เหลื่อมขึ้นมาเล็กน้อย เสร็จขึ้นสองปรับตัวลงนะครับ แล้ว ที่แต่เดิมมันจะเป็น C cat ใช่ไหมครับ วันที่หนึ่งสิงหาคม หนึ่งเจ็ดสองสอง เมื่อกี้มันไม่ใช่ มันเป็นขึ้นสามครับ แล้วตอนเนี้ย มัน ถ้าสี่จบไปแล้วตรงนี้นะครับ เท่ากับว่าตรงนี้ห้า จบแล้วครับ จบแล้วคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะเริ่มเข้าสู่แนวโน้ม ปรับตัวลงนะครับ แต่มันมีอีกแบบหนึ่งคือ ตรงนี้ขึ้นมา จากบริเวณ หนึ่งหกเก้าสอง ขึ้นมาที่ทำไฮประมาณ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ นะมันยังไม่ใช่ห้าอาราบิกนะครับแต่ว่ามันเป็นแค่ B boy ของสี่เพราะนั้นสี่จะจบตรงนี้นะครับเพื่อสุดท้ายแล้วมีอีกคลื่นหนึ่งขึ้นไปได้หา หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ จะเป็นแบบนี้ได้วันอังคาร หรือสัปดาห์หน้านะครับ มันจะ ต้องไม่หลุดต่ำกว่า ตรงนี้ละก็คือ ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ จุดนะครับที่เป็นกรอบล่างแล้วเท่ากับมันจะเป็นไซด์เวย์ขึ้นสี่มันเป็นไซด์เวย์นะครับคือเหมือนจะผ่านกรอบบนสุดท้ายไม่ผ่านนะครับ ปรับตัวลงแต่หนึ่งหกเก้าศูนย์ไม่ต่ำกว่าจะมีขึ้นหนึ่งขึ้นห้าแต่ถ้าสมมุติว่า หลุดต่ำกว่า หนึ่งหกเก้าศูนย์ ลงมานะครับ ก็จะเป็น แบบแรก คือสรุปแล้วมัน จบไปแล้วนะครับแล้วที่หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ก็คือเป็นขึ้นห้าแล้วขึ้นสี่ตรงนี้นะครับ ถ้าดูในส่วนของตัว trend line เนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะครับคือเริ่มปรับตัวหลุดลงมาละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะเป็น จุด peak ไปแล้วก็ได้นะครับโดยเฉพาะจะ firm ขึ้นก็คือหลุดหนึ่งหกเก้าศูนย์ลงมานะครับส่วนถ้าเกิดว่า จะกลับมาเป็นสัญญาณที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมดูในดูในคลื่นย่อยเลยนะคือไอ้ชุดนี้มันก็ครบห้าคลื่นแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตรงนี้ครับเนี่ยครับเท่ากับว่ามันเป็นสี่ก็ได้นะยังผมยังไม่ตัดตัดอันนี้ไปนะคือมันเป็นสี่ก่อนเพื่อห้าอาราบิกหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ยังเป็นไปได้อยู่ผมยังไม่ตัดทิ้งนะครับเพราะว่าอะไรเพราะมันจะเป็น A อย่างนี้ครับแล้ว B ขึ้นมาแล้ว C cat มีห้าคลื่นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะฉะนั้น วันอังคารอาจจะมีเด้งก็ได้นะครับแต่เด้งอ่ะสำคัญคือเราก็วัดตรงนี้ไว้รอเลย นะครับคือถ้ามันจะดีอีกครั้งหนึ่งนะครับมันต้องทะลุผ่านหนึ่งเจ็ดสองศูนย์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหรือว่าแถวๆนี้ครับเนี่ย ก็คือใกล้ๆกันอยู่ที่ประมาณระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือที่บริเวณ หนึ่งเจ็ด สองศูนย์ หนึ่งเจ็ดสองสาม จะต้องขึ้นมาให้ผ่านก่อน ถึงจะมีโอกาสเป็นห้าอาราบิกแล้วก็ไปที่หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์แต่ก็เป็นปลายรอบอยู่ดีสรุปตลาดเนี่ยมันเป็นปลายรอบละขึ้นอยู่ว่ามันจะจบหรือไม่จบนะครับซึ่ง จะจบไม่จบก็คือดูกรอบล่างหนึ่งหกเก้าศูนย์ถ้าต่ำกว่าไม่ดีหรือถ้ามันฟื้นมาแล้วไม่สูงกว่าหนึ่งเจ็ดสองศูนย์ หนึ่งเจ็ดสองสามแสดงว่าจบแล้วนะครับห้าจบไปแล้วที่หนึ่งเจ็ดสามศูนย์มีโอกาสจะปรับตัวลงละโอเคแต่ถ้าทุบสูงไป มีขาหนึ่งนะครับเป็นห้าอาราบิกแต่ไม่ไกลก็คือประมาณหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์โอเคนะครับเข้าใจตรงกัน สมมุติว่ามันจบ ทำคลื่นห้าไปละนะครับที่หนึ่งเจ็ด สามสิบ นะครับ เพราะสุดท้ายแล้ว มันก็ต้องจบอยู่ดีแหละนะครับ เพียงแต่ว่าจะจบเลยไหมวันศุกร์ที่ผ่านมาหรือว่า ในส่วนของตัว สัปดาห์หน้ามันจะสามารถพลิกกลับขึ้นมาได้นะครับ แต่มันจะเจอตัว time cycle ก็คือวันพุธนะครับ เพราะนั้นตรงนี้มันเท่ากับว่ามันเป็น ปลายรอบหรือว่าการปรับตัวขึ้นถึงขึ้นต่อก็ไม่น่าจะพ้นในสัปดาห์หน้านะครับ เรามาดูแนวโน้มการปรับตัวลงมั่งดีกว่านะครับ อันนี้เป็นจุดที่ มองไปข้างหน้าละ เพราะตัวนี้คือมันก็ไปปลายรอบที่เตือนไว้ละว่ามันก็ ปิ่มๆว่าจะมันจะจบละนะครับ ในส่วนของวิดีโอชุดที่สองที่ผมทายว่าว่าเซตมันจะทะลุผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือเปล่าก็บอกว่าโอเคได้นะ แต่มันแค่เป็นแค่ระยะสั้นนะครับ สุดท้ายแล้วจะยืนได้ไม่นานต้องปรับตัวลงนะครับ อันนี้ก็เริ่มที่จะมีการปรับตัวลงมาละนะครับ โอเค ถามว่านะครับ คำถามจะตามมาว่าไอ้ตรงนี้ครับมันจะหลุดไหม นะฮะมันจะเป็นแบบเอ่อ rebound ขึ้นแล้วลงปุ๊บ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 หลุดหนึ่งห้าแปดห้าลงไป หนึ่งพันห้าร้อย อย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมนะครับอ่าบอกว่าจะตอบว่า ไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับคือ รอบลงมาชุดหน้าเนี่ยมันจะเป็นแค่การพักฐานเองนะครับเพื่อจะสามารถปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับมันจะไม่มี new low นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ได้ซื้อหุ้นหรือว่าพอร์ตยังเบาๆอยู่คือแบบกลัวว่าจะซื้อไม่ทันอย่างเงี้ยอันนี้เป็นโอกาสของท่านแล้วนะครับในการที่จะ ซื้อ ตอนที่มันจะปรับตัวลงมาในรอบหน้าเนี่ยนะครับผมก็จะวัดแนว รับ ไว้ให้รอไว้เลยเพื่อพอเห็นแล้วจะได้ action ไปเลยว่าโอเคถึงระดับนี้มันเป็นแนวรับแล้วสามารถซื้อเข้าได้ในหุ้นพื้นฐานดีนะครับโอเค สมมุติว่าทำ จุด peak ไปแล้วนะที่หนึ่งเจ็ดสามศูนย์แล้วก็วัดเนี่ยทั้งรอบเลยครับเนี่ยครับ ก็จะได้แนวรับละนะฮะก็จะเป็นแนวสามแนวตรงนี้ครับแนวรับ ของเซตในรอบหน้านะครับ เบื้องต้นเนี่ยมันจะมีที่ประมาณหนึ่งหกเจ็ดห้าก่อนนะครับถัดไปมีประมาณหนึ่งหกหกศูนย์แล้วก็ หนึ่งหกสี่ศูนย์เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในช่วงประมาณสักหนึ่งหกสี่ศูนย์ หนึ่งหกหกศูนย์แล้วก็หนึ่งหกเจ็ดห้าถ้าเริ่มเห็นหนึ่งหกเจ็ดห้า หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ลงไปเริ่มซื้อละนะครับแล้ว ไม่น่าจะเกินประมาณหนึ่งหกสี่ศูนย์นะครับหรือว่าเต็มที่เลยประมาณหนึ่งหกสองศูนย์นะครับไม่น่าเกินแบบ เอ่อ สามสี่ แนวรับเนี่ยของตัวฟิโบนัชชีนะครับคือเราไม่ได้มองว่ามันจะหลุดทำโลใหม่หนึ่งห้าแปดห้านะครับเพราะว่า เหมือนกับว่าคืออย่างที่เท้าความไปตั้งแต่วิดีโอชุดแรกนะครับว่า ในภาพรวมเนี่ยเซ็ตมันจะมีขาหนึ่งขึ้นไปได้นะครับคือปลายทางอ่ะเห็นประมาณเลขสองก็คือ สองพัน จุดนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ชุดเนี้ยมันจะเป็น impulse ไหมก็บอกว่า ยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่ ถ้าใครไปดูวิดีโอก็คือไปดูวันที่ ที่ผมทำใน ตัว ช่องของผมอะนะครับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองกรกฎาคมมั้งไปดูนะครับอันนี้ผมบอกภาพรวมใหญ่ของเซตไว้ละนะครับเรามองอันนี้เป็นแค่รอบฟื้นตัวก่อนนะครับแต่มันจะมีสามขาอันนี้มันจะเป็นแค่ขาแรกแล้วย่อลงมาก่อนไม่มีนิวโลแล้วก็ถึงจะขึ้นมาอีกขาข้างหน้าก็มองว่า ยังจะได้เห็นประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หรือว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ จุดในสิ้นปีนี้นะครับ โอเคนะ รอบหน้าพักฐานเป็นโอกาสในการซื้อนะครับแนวรับหลักสามแนวคือหนึ่ง หก เจ็ดสี่ หนึ่งหกหกศูนย์ แล้วก็ ประมาณหนึ่งหก เท่าไหร่หนึ่งหกสี่ศูนย์นะครับหรือเต็มที่ก็ประมาณ หนึ่งหกสามศูนย์ สองศูนย์ ประมาณนี้นะครับก็เป็นการแบ่งซื้อสักประมาณสามไม้ละกันนะครับในการทยอยซื้อตามแนวรับนะครับ เอ่อที่มองอีกอย่างหนึ่งคือทำไมถึงมองไม่หลุดต่ำกว่าเพราะว่าเหมือนคลื่นแรกมันก็โชว์มาแล้วว่าว่ามันอาจจะเป็นห้าคลื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็น impulse ขึ้นไปเลยก็ได้นะครับคือทะลุหนึ่งแปดห้าศูนย์ขึ้นไป สองพัน จุดก็ได้แต่เราก็มองแบบ conservative ก่อนว่ามันเป็นแค่ zigzag ก็คือมันเป็น A นะครับที่มีห้าคลื่นลงสามคลื่นแล้วก็จะขึ้นอีกห้าคลื่นนะครับ target เบื้องต้นก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หรือว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ จุดนะครับโอเคอันนี้ผมพูด แนวโน้มตลาดไปแล้วนะว่ามีโอกาสจะพักฐานลงมาละนะครับหรือขึ้นต่อก็ไม่ไกลละนะฮะ ส่วนด้านของประเด็นเนี่ยนะครับที่ ตอนนี้มีการ เขาเรียกว่ามีการ พูดถึงกันกันมากเลยเนี่ยก็คือเรื่อง ในส่วนของตัวการ rebalance นะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นอีกละหลายๆคนก็กลัวกันว่ามันจะเหมือนกับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับที่มีการ rebalance เอ็ม เอส ซี ไอ แล้วก็หุ้น A share จีนเพิ่มน้ำหนักเข้าไปเนี่ยนะครับมันทำให้มันมีแรงขายในตลาดอื่นหรือว่าพวกตลาด emerging market เนี่ยนะครับโดนกันเยอะ ไทยเราก็เช่นเดียวกันนะครับคือหุ้นในเดือน SET Index นะในเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยลงค่อนข้างเยอะแล้วต่างชาติขายประมาณแบบเอ่ออย่างเดือนพฤษภาประมาณ ห้าหมื่น ล้านมิถุนาประมาณ สี่หมื่น ล้านคือสองเดือนนะเกือบเกือบแสนล้านนะครับก็กลัวกันว่ามันจะเกิดอีกหรือเปล่านะครับเอ่อผมบอกอย่างนี้นะครับคือ คือถ้าเอาตัวเลขเนี่ย นะครับ ว่า มีการเพิ่มน้ำหนักแล้วขายหุ้นทั้งภูมิภาคเนี่ยจริงๆมันไม่เยอะนะเพราะว่า น้ำหนักขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดส ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่เยอะนะครับ แล้ว เอ่อ ในครั้งก่อนเนี่ยนะครับ มันมีรายงานว่าโอเคหลังจากการ rebalance แล้วหุ้น หุ้นจีนเข้ามาเพิ่มน้ำหนักเนี่ยนะครับ มันมีเม็ดเงินเข้า เข้าไปเนี่ยนะครับ เวทเพิ่มเข้าไปเนี่ย คือคิดเป็นมูลค่าประมาณ เอ่อ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านถึงประมาณ สองหมื่น ล้านนะครับ อืม ที่ใส่เข้าไปอะนะครับ ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะ อาจจะคือผมว่ามันไม่ได้ เหมือนกับในเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับ คืออาจจะมีแรงขายบ้างแหละแต่ผมว่ามองว่ามันไม่ได้เยอะเหมือนกับ ในเดือนพฤษภามิถุนาที่แบบเกือบแสนล้านอย่างเงี้ย ผมว่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่า เอ่อ ตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับระดับมันต่างกัน คือมันอยู่ณจุดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะครับ แต่ตอนนี้มันอยู่เรทประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ เพราะฉะนั้นเลเวลมันต่างกัน แล้วถ้าดูในตลาดฟิวเจอร์อะนะครับ คือมันไม่ได้มีสัญญาณว่าต่างชาติเปิด short ไว้รอเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ คือครั้งที่แล้วอะประมาณเดือน พฤษภา หรือปลายๆเมษาเนี่ยเขา เขาเปิดเป็น short สะสมรอไว้นะครับ แล้วก็ทำกำไรสองขาเลยนะครับ แต่ครั้งนี้คืออาจจะ อาจจะมีบ้างแต่ก็คงจะ เอ่อ ผมว่าไม่ได้เยอะ แล้วก็ถ้าดูสถิติเนี่ยนะครับ เหมือนกับว่าคือต่างชาติจะขาย จะขายหุ้นในเซ็ตบ้านเราเนี่ย ปีหนึ่งมันจะ มันจะไม่เกินประมาณ สองแสน กว่าล้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ year to date มันประมาณ แสนแปด ละนะครับ ก็อีกแค่ประมาณ สองหมื่น ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าโอเคมันก็คงจะลงจากประเด็นนี้แหละนะครับ แต่ว่าจะมี new low ไหมก็คงไม่ แล้วก็ตามแนวรับที่ผมบอกนั่นแหละนะครับ ส่วนด้านของ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเอ่อเรื่องสงครามทางการค้านะครับ ก็อาจจะ อาจจะมีความกังวลเข้ามา เพราะว่าหุ้นมันลงอ่ะ มันก็เดี๋ยวพอ ข่าวลบมันก็ปรากฏขึ้นมานะครับ ทั้งๆที่แบบมันก็เริ่มมีแล้ว แต่ตอนที่ผ่านมาตลาดมันไม่ลงนะครับ แต่พอลงแล้วก็เอาเรื่องสงครามการค้ามามาพูดกันนะครับ ซึ่ง เอ่อ ก็มองสุดท้ายแล้วก็ต้องเจรจาต่อรองกันได้ คือเหมือนกับว่า เอ่อ ได้ที่ตัวเองต้องการแล้ว อย่างเงี้ย อย่างสหรัฐเนี่ยโอเค แบบ เออ ทำจนพอใจละ สุดท้ายก็จะหยุดนะครับ หรือว่า เอ่อ คือต่างฝ่ายต่างบรรลุวัตถุประสงค์ของแต่ละ แต่ละคน แล้วก็ เอ่อ เจรจากันนะครับ วินวิน อย่างเงี้ย สุดท้ายก็ต้องเจรจา เพราะว่าถ้าแบบมัน มันลุกลามไป มันก็จะมีแต่ทำให้แบบเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆน่ะ หรือว่าเศรษฐกิจโลกมัน มันโดนผลกระทบจากประเด็นสงครามทางการค้า ก็เลยมองว่าสุดท้ายเนี่ยน่าจะมีการเจรจาตกลงกันได้นะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งอาจจะมีเกิดขึ้นก็คือ เอ่อ แรงขายหลัง หมดช่วงฤดูประกาศงบไปแล้ว เท่ากับมันไม่มีอะไรเล่นละนะครับ คือหุ้นที่ขึ้นมารอนะครับ เพราะงบดี นะครับ พอเสร็จไม่มีข่าวเล่นไปรออีกใน คิว สาม ก็อีกตั้งหลายเดือน ก็อาจจะมีแรงขาย เอ่อ take profit ปรับลงมาก่อนเนี่ยก็คือประมาณ สองสาม เหตุผลที่ทำให้ตลาดเนี่ยมันอาจจะเริ่มพักฐานลงมา แต่ก็มองเป็นโอกาสซื้อนะครับ ใน เอ่อ พวกบรรดาหุ้นพื้นฐานดีต่างๆนะครับ โอเค เอ่อ เดี๋ยวผมจะมา พูด ถึงในส่วนของ ผมพูดเซตไปแล้วนะ มาดูในส่วนของตัวกลุ่มหลักๆบ้างนะครับ ที่แบบเป็นพวก เอ่อ ฮอตฮิตต่างๆเนี่ยนะครับ อย่างตัวปตท.ก่อนเลยละกันนะครับ เอ่อ พี่ใหญ่สุดนะฮะ เราก็ความจริงก็ง่ายๆอะครับ คือวัด ทุกแทบทุกตัวนะ โดยเฉพาะหุ้นที่พื้นฐานดีอะวัดตรงนี้เลยครับ อย่างเงี้ย เอ่อ ขึ้นมาปั๊บ เริ่มปรับตัวลงก็วัดแนวรับไว้รอเลยนะครับ ก็คืออย่างปตท.เนี่ยมีประมาณสัก สี่สิบเจ็ดจุดห้า ถึงประมาณ สี่สิบเก้าจุดห้า นะครับ คือ เอ่อ เริ่มต่ำกว่า ห้าสิบ อะ เป็นโอกาสในการซื้อ อันนี้คือตัวปตท.เอ่อ อย่าลืมนะครับ คือตอนนี้ถ้าถามว่าพลังงานกับแบงค์ชอบอะไร ผมชอบแบงค์มากกว่านะ เพราะว่า ประเด็นเรื่องแนวโน้มดอกเบี้ยที่มันจะปรับตัวขึ้น มันน่าจะเจอบอททอมไปละนะครับ อย่างอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็คืออยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอเงินเฟ้อมันขึ้นมาใกล้ ซึ่งสุดท้ายมันต้องขึ้นมาถึงนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจมันเริ่มดี ก็ต้องมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยขึ้นนะฮะ แต่มันดีนะ คือมันเป็นการปรับจากระดับต่ำ ขึ้นมาสู่ระดับที่มันควรจะเป็นนะครับ แสดงว่าเศรษฐกิจมันดี มันไม่ได้แย่ เหมือนกับว่า จากระดับปกติขึ้นไประดับอัตราดอกเบี้ยสูงเนี่ยไม่ดี แสดงว่าเศรษฐกิจมันมันใกล้พัง เพราะเงินเฟ้อมันสูงแล้ว แต่เนี้ยเงินเฟ้อมันเป็นแค่เริ่มขาขึ้นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันดีต่อเศรษฐกิจ แสดงว่าเศรษฐกิจมัน มันเริ่มเติบโตละ เงินเฟ้อมันเลยเริ่มปรับขึ้นจากที่อยู่ในระดับต่ำมานานนะครับ เพราะฉะนั้นการปรับขึ้นดอกเบี้ยเป็นเรื่องดี ก็เลยได้ประโยชน์ในส่วนของกลุ่มแบงค์นะครับ ที่มันจะทำให้ตัว นิม นะครับ หรือว่าส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันสามารถปรับตัวขึ้นได้ จะดีต่อกลุ่มแบงก์ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนตลาดปรับตัวลงก็เป็นโอกาสในการซื้อหุ้นกลุ่มธนาคารนะครับ อันดับหนึ่งเลยคือควรจะเล็งหุ้นกลุ่มธนาคารนะฮะ ถามว่าตัวไหนดีนะครับ ถ้าตัวนี้ผมชอบ เค ที บี มากที่สุดเลยนะครับ มีโอกาสจะไปถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ด บาท หรือประมาณ ยี่สิบสี่ บาทได้นะครับ เพราะว่า แพทเทิร์นมันเป็นสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ แล้วเหมือนมันจะรอเบรกกรอบบนสามเหลี่ยมเพื่อไปหา ยี่สิบเอ็ด บาท แล้วก็ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ รอรับประมาณ สิบเก้า บาทต้นๆได้ โอเค นอกรอบนะครับ ปตท.บอกไปแล้วก็คือประมาณ สี่สิบเก้าจุดห้า สี่สิบแปดจุดห้า สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ อ่า สผ.นะครับ สผ.ผมว่าก็คงลงมาตรงนี้แหละครับ อ่า ลงมาตรงนี้ อยู่ที่ฐานประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ถึงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ รอเก็บตรงนั้นละกัน พี ที ที จี ซี นะครับ ในกลุ่มปิโตรเคมก็วัน เอ่อ วันศุกร์นะครับ ก็โดนแรงขาย เพราะว่างบมันต่ำกว่าคาดนะครับ เราก็ เอ่อ วัด แนวรับไว้รอ นี่แหละครับ สำหรับรอบที่ เอ่อ มันปรับตัวขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีประมาณ แปดสิบ บาทก่อนนะ แนวรับของตัว พี ที ที จี ซี อ่ะ มี แปดสิบ แล้วก็มี เจ็ดสิบแปด แล้วก็ประมาณ เจ็ดสิบหก บาทนะครับ แปดสิบ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบหก ตัว จี ซี ไอ อาร์ พี ซี นะครับ ก็วัด แนวรับไว้รอ ก็จะมีที่บริเวณ หกจุดสองห้า แล้วก็ประมาณ หก บาท ก็คือประมาณ หก บาท หกจุดสองห้า เป็นช่วงนะครับ แนวรับตัว ไอ อาร์ พี ซี ปิโตรเคมไปแล้ว ไอ วี แอล นะครับ ไอ วี แอล เนี่ย อืม ก็ยังเหมือนเดิมนะว่าต้องระวังครับ เพราะว่ามันยังไม่ลงเลยนะครับ อาจจะเป็นตัวที่ลง กระหน่ำ Summer Sale ก็ได้นะครับ ถ้าตลาดมันโดนแรงขาย เพราะว่าตัวอื่นมันเป็นแบบขึ้นมาจากด้านบน เอ้ย ขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ มันจะจะชะลอตรงเล็กน้อย แต่ตัวเนี้ยมันยังไม่ลงเลยนะครับ คือตอนเซ็ตลงมันก็ไม่ได้ลงนะ คือมัน มันลอยๆอยู่ อยู่ด้านบนเนี่ยครับ สำหรับตัว เนี่ยครับ อยู่ด้านบนนะ แล้วสังเกตไหมครับ คือมันเริ่มตื้อๆนะ มันมีโอกาสมันจะปรับตัวลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วที่ผม ถ้าใครตามผมใน ในทุกช่องทางอะ ผมก็จะบอกบ่อยๆนะครับ คือไอ้ตัว ไอ้ตัว ไอ วี แอล เนี่ย เหมือนตรงนี้มันครบแล้วนะ คือ อย่างน้อยเนี่ยมันจะครบ มันจะครบชุดเนี่ยครับ คือเป็นคลื่นสามเนี่ยครับ เนี่ยครับ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเนี่ยกำลังทำ A B แล้วก็ C cat เนี่ยครับ ข้างล่างโล่งเลยนะครับ เออ เพราะนั้นก็ยังมองว่าใครมีอยู่อ่ะ คือต้องระวังนะครับ ถ้าไม่ขายเนี่ยระวังจะขาดทุนเยอะ หรือว่ารอรอบใหม่ที่มันลงไปแล้วมันก็จะขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับ หรือใครจะซื้อก็รออีกสักพักเลยเนี่ยผมวัดแนวรับไว้รอเลยนะครับ สำหรับตัว ตัว ไอ วี แอล เนี่ยครับ เนี่ยแนวรับเนี่ยจะเห็นว่า จุดที่มันจะลงเร็วทีนึงคือมันจะหลุด ระดับ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ลงมาครับ คือประมาณ ห้าสิบหก บาท ถัดไปประมาณ ห้าสิบเอ็ด ต่ำกว่าอย่างได้เลยคือประมาณ สี่สิบแปด บาทครับ อันนี้ต้องระวังนะ คือยังไม่ลงเลย ใครจะซื้อต้องผมว่ารอต่ำกว่า ห้าสิบ อะ ถึงค่อยซื้อ แล้วเหมือนเดิมคือระวัง วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ ที่ ไอ วี แอล วันที่สองเนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายของการแปลสภาพนะครับ เพราะฉะนั้นพอเสร็จแล้วมันก็ไม่มีเหตุจำเป็นหุ้นจะต้องลอยๆอยู่ด้านบนเพื่อกระตุ้นคนแปลง warrant ไม่จำเป็นแล้ว เพราะมันแปลงเสร็จไปแล้ว ระวังแรงขายทำกำไรนะครับ อันนี้คือตัว ไอ วี แอล นะครับ ส่วนตัวแบงค์นะครับ ก็อย่างที่บอกไปอะครับว่า ในส่วนของตัว เค ที บี เนี่ยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ พอดีกราฟมันไม่ถึงนะครับ ต้อง เพิ่มลงไป นะฮะ เนี่ยครับที่บอกคือ ตัว เค ที บี เนี่ยนะครับ มันเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับ A B C D แล้วก็ E A ตรงนี้ รอเบรกกรอบบนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ ผ่านไปได้จะมี ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสี่ บาทเนี่ย เหมือนสามเหลี่ยมเนี่ยมันครบแล้วครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม อะ คือแกว่งในกรอบสามเหลี่ยมมา ห้า ปีอะนะครับ หุ้นยิ่งพักนานจะขึ้นได้ดีนะครับ อันนี้อย่าลืม โอเค เพราะนั้นก็ฝากตัว เค ที บี ไว้นะครับ ก็รับสักประมาณ สิบเก้า บาทต้นๆนะครับ บี บี แอล ก็จะเป็น เอ่อ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าถาม upside เนี่ย คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้ เค ที บี มัน upside มันเยอะกว่าไงนะครับ บี บี แอล ก็รอย่อลงมาประมาณ สองร้อย บาทนะครับ สามารถซื้อได้ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยอยู่แถวประมาณจุดสูงเดิมก็คือประมาณ สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ อ่า ด้านของตัว K-Bank นะครับ K-Bank เนี่ยจะมีประมาณรอประมาณ สองร้อยสิบ บาทครับ ผมว่าไม่น่าต่ำกว่า สองร้อย ประมาณ สองร้อยสิบ ลงไปซื้อได้นะครับ อันนี้คือตัว K-Bank นะ ลงมาเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยด้านบนมันมีตั้ง สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ บาท ผมว่าน่าจะขึ้นมาหาได้นะครับ อ่า ตัวทหารไทยนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบ อ่า มันก็เป็นแต่ก่อนที่ผมเคยชอบนะ นะฮะ เคยชอบแต่นี้ไม่ชอบละนะครับ มันทำให้ผมแบบนะฮะ คือแนะนำซื้อตอนประมาณนี้ครับ แล้วไม่ได้ recommend recommend ขายที่ สาม บาทลงมาเท่าเดิมเลย <laughs> นะฮะ เอ่อ ถามว่าเป็นยังไงตอนนี้คือเหมือนจะมีอีกคลื่นหนึ่งครับ มันเป็นตัวที่แบบ underperform ในกลุ่มแบงค์ เพราะมันมีประเด็นเรื่อง เอ่อ ปรับโครงสร้างของทางธนาคารอยู่นะครับ ตลาดก็เลยแบบเหมือนกับว่ารอดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ หุ้นมันก็เลยออกด้านข้างมาสักระยะละนะครับ ก็มีโอกาสนะว่าจะลงไปใกล้ๆแบบ สองจุดหนึ่ง สอง บาทอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครมีอยู่จะซื้อเฉลี่ยก็ใจเย็นรอปรับตัวลงมาก่อนนะครับ อาจจะลงมาตามตลาดในรอบหน้าก็รอซื้อประมาณที่ผมเคยวัดแนวรับมีประมาณ สองจุดศูนย์แปด นะครับ สำหรับในส่วนของของกลุ่มแบงค์นะครับ โอเค ก็น่าจะเป็นไอเดียนะครับสำหรับท่านที่ได้มาฟังในวิดีโอชุดนี้นะครับ หวังว่าจะเป็น guideline ไอเดียว่าเราควรจะทำยังไงกับพอร์ตตัวเองละนะครับ ว่าเอ้ยลงมากลุ่มไหนน่าซื้ออย่างเงี้ยก็ผมก็ชอบกลุ่มแบงค์นะครับ อา อาจจะถ้าซื้อตัวนี้นะครับ บางทีตัวที่มันขึ้นมาเยอะอาจจะ เอ่อส่วนใหญ่มันก็คือ upside แทบไม่เหลือแล้วว่าอาจจะย้ายมาเล่นฝั่ง short ไหมอย่างเงี้ยก็ได้สำหรับการเล่นในตลาดขาลงนะฮะโอเคครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับก็ช่วยติดตามในส่วนของทาง เอ่อ YouTube Channel ของผมด้วยนะครับ คลื่นกลยุทธ์ by อ๋องเอกภาวินนะครับแล้วถ้าให้ดีก็ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับเพื่อจะ นำในส่วนของ สาระความรู้นะครับหรือว่าแนวคิดต่างๆในการลงทุน นะครับมานำเสนอผ่าน Channel ของผมนะครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอชุดหน้านะครับเหมือนเดิมครับด้วยรักระหวังดีสวัสดีครับ